สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านวันนี้มาดู10ล่างต่อนะครับ งวดที่แล้วผมลง10ล่างให้แล้วนะครับนี่คือสูตรที่1งวดที่แล้วลง10ล่างได้6 7 8มาดูสูตรที่2กันนะครับสูตรที่2สำหรับวันนี้นะครับ สูตร10ล่างสูตรที่2วันนี้มาดูครับ มีสูตรบอกว่าใช้แสน บวกด้วย10บน บวกด้วย10ล่าง2ครั้งบวกด้วยหน่วยหน้า3ตัวครั้งที่1 2ครั้งบวกด้วย4คงที่ ดูการคำนวณแล้วก็ สูตรครั้งที่1ครั้งที่1คำนวณได้6 7 8ออก7 3นี่ก็ถูกครั้งที่2คำนวณได้9 0 1ออก19เข้า1ครั้งที่3คำนวณได้890ออก05เข้า0ครั้งที่4คำนวณได้5 6 7ออก56ครั้งที่5คำนวณได้901ออก18ครั้งที่6คำนวณได้012ออก14งวดที่แล้ว มาดูงวดนี้คำนวณได้5 6 7ดูวิธีการคำนวณ การคำนวณใช้หลักแสนคือ6บวกด้วยหลัก10บนคือ7บวกด้วยหลัก10ล่าง2ครั้งคือ1 1แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยหน้า3ตัวครั้งที่1คือ3 3แล้วก็บวก4คงที่ก็จะเป็น6บวก7บวก1บวก1บวก3บวก3บวก4ก็จะได้25 25เดินหน้าต่อ2ตัวก็เป็น5 6 7แล้วก็ได้งวดที่7มี5 6 7งวดประจำวันที่1มิถุนายน64นี่คือสูตรที่2นะครับ เรามาดูสูตรที่3 10ล่างสูตรที่3ตัว3ตัวมา1ตัว งวดนี้สูตรใช้หลักหมื่นบวกหน่วยล่าง2ครั้งบวกด้วยร้อยหน้า3ตัวครั้งที่2บวก4คงที่ ดูผลการคำนวณงวดที่1งวดที่1ได้7 8 9ออก7 3เข้า7งวดที่2คำนวณได้1 2 3ออก1 9เข้า1งวดที่3คำนวณได้0 1 2ออก0 5เข้า0งวดที่4คำนวณได้3 4 5ออก5 6เข้า5งวดที่5คำนวณได้0 1 2ออก1 8เข้า1งวดที่6คำนวณได้1 2 3ออก1 4เข้า1มาดูงวดนี้กันงวดนี้การคำนวณก็ได้ ใช้หลักหมื่นคือ8บวกด้วยหลักหน่วยล่าง2ครั้งคือ4 4บวกด้วย ร้อยหน้า3ตัวครั้งที่2คือ6แล้วก็บวก4คงที่ก็จะเป็น8บวก4บวก4บวก6บวก4ก็เท่ากับ26เดินหน้า2ก็เป็น6 7 8 งวดที่ 7 งวดนี้นะครับคำนวณได้ 6 7 8 หลัก 10 ล่างสูตรที่ 3 งวด 7 ประจำวันที่ 1 มิถุนายน หลังจากนั้นเราเอาทั้ง 3 สูตรมารวมกันว่าตัวไหนชนเด่นที่สุดครับมาดูครับมาดูทั้ง 3 สูตร 10 ล่างนะงวดที่ 1 งวดที่ 1 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 ชนเด่นได้ที่ 7 กับ 8 ผลที่ออกออก 7 3 เข้า 7 งวดที่ 2 ชนเด่นได้แก่ 1นะครับ3สูตรนะสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 ชนเด่นที่ 1 ผลที่ออกออก 1 9 เข้า 1 งวดที่ 3 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 ชนเด่นที่ 0 ทั้ง 3 สูตรออก 0 5 งวดที่ 4 สูตรที่ 1 สูตร 2 สูตร 3 ชนเด่นทั้ง 3 สูตรคือ 5 ผลที่ออกคือออก 5 6 งวดที่ 5 สูตรที่ 1 สูตร 2 สูตร 3 ที่เราคำนวณชนเด่นมี 0 กับ 1 ผลที่ออกคือ 18 เข้า 1 ต่อไปงวดที่ 6 สูตรที่ 1 สูตร 2 สูตร 3 ชนเด่นทั้ง 3 สูตรคือ 1 กับ 2 ผลที่ออกออก 1 4 มาดูงวดนี้กันงวดที่ 7 นะครับ สูตรที่ 1 6 7 8 6 สูตรที่ 2 ได้ 5 6 7 สูตรที่ 3 ได้ 6 7 8 ชนเด่นทั้ง 3 สูตรคือ 6 กับ 7 6 กับ 7 ถ้า เอาตัวรองไว้ก็มี 5 กับ 8 งวดนี้ชนเด่นที่สุดทั้ง 3 สูตรมี 6 กับ 7 รอง 5 กับ 8 ครับเราได้ 10 ล่างเด่น เรามาเขียนไว้ก่อนนะครับ 10 ล่าง อันนี้เด่น มี 6 แล้วก็ 7 รอง 5 กับ 8 เราเขียนไว้ก่อนนะครับ 10 ล่างเราได้แล้วเด่นสุดมี 6 กับ 7 รองมี 5 กับ 8 นะครับต่อไปเรามาดู หน่วยล่างกันนะครับ 3 สูตร ครับต่อไปเรามาดูหน่วยล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวสูตรที่ 1 นะครับหน่วยล่าง 3 ตัวมา 1 ตัว อันนี้สูตรที่ 1 สูตรที่ 1 ใช้ 10 ล่างบวกด้วยหน่วยล่างบวกด้วยร้อยหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกด้วย ร้อยท้ายครั้งที่ 1 บวกด้วยร้อยท้ายครั้งที่ 2 ได้เท่าไหร่ตัวที่ 1 บวก 1 ตัวที่ 2 บวก 2 ดูผลการคำนวณกันนะครับ ผลการคำนวณงวดที่ 1 คำนวณได้679ออก39เข้า9งวดที่2คำนวณได้346ออก73เข้า3งวดที่3คำนวณได้679ออก19เข้า9งวดที่4คำนวณได้457ออก05เข้า5งวดที่5คำนวณได้568ออก56เข้า6งวดที่6คำนวณได้680ผลที่ออกออก18เข้า8งวดที่7คำนวณได้2ได้457ออก14มาดูงวดนี้กัน งวดนี้คำนวณได้235ดูวิธีการคำนวณก่อนนะครับ การคำนวณใช้10ล่างบวกด้วยหน่วยล่าง บวกด้วยร้อยหน้า3ตัวครั้งที่2บวกด้วย ร้อยท้าย3ตัวครั้งที่1บวกด้วยร้อยท้าย3ตัวครั้งที่2ได้1บวก4บวก6บวก2บวก9ได้เท่ากับ22ใช้2ตัวเดียว ตัวที่1บวก1ก็ได้2เป็นบวก1ก็เป็น3ตัวที่2บวก2 3บวก2ก็จะเป็น5ผลออกมาได้2 3 5สูตรที่1เราได้นะครับ2 3 5นะครับ หน่วยล่างสูตรที่1เราได้2 3 5งวดประจำวันที่1มิถุนายน64นะครับ ต่อไปเรามาดูสูตรที่2กันครับนี่คือสูตรที่2ครับ3ตัวมา1ตัวสูตรหน่วยล่างสูตรที่2สูตรใช้ร้อยบนบวกด้วยหน่วยบน บวกด้วยหน่วยล่าง2ครั้ง บวกด้วยร้อยหน้า3ตัวครั้งที่2บวกได้2คงที่ ดูผลการคำนวณงวดที่1งวดที่1คำนวณได้890ออก39เข้า9งวดที่2คำนวณได้234ออก73เข้า3งวดที่3คำนวณได้901ออก19เข้า9งวดที่4คำนวณได้567ออก05เข้า5งวดที่5คำนวณได้678ออก56เข้า6งวดที่6คำนวณได้890ออก18เข้า8งวดที่7คำนวณได้234ออก14เข้า4งวดนี้ เป็นงวดที่8คำนวณได้0 1 2ดูการคำนวณครับ ใช้10บนคือ5บวกด้วยหน่วยบนคือ9บวกด้วยหลักหน่วยล่าง2ครั้งคือ4 4บวกด้วยร้อยหน้า3ตัวครั้งที่2คือ6บวกด้วย2คงที่ก็จะเป็น5บวก9บวก4บวก4บวก6แล้วก็บวก2คงที่ได้30 30เดินหน้า2ตัวก็เป็น0ใช้0ตัวเดียวนะครับ0 1 2เอาสูตรที่2เราได้แล้วได้0 1 2งวดประจำวันที่1มิถุนายน64ต่อไปมาดูสูตรที่3กันนะครับนี่คือสูตรที่3 3ตัวมา1ตัวดูวิธีการคำนวณ ใช้ร้อยบนบวกด้วยหน่วยล่างบวกด้วยร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2ได้เท่าไหร่ตัวที่1บวก3ตัวที่2บวก1ดูผลการคำนวณงวดที่1คำนวณได้3 6 7ออก9 7เข้า7งวดที่2คำนวณได้6 9 0ออก3 9เข้า9งวดที่3คำนวณได้3 6 7ออก7 3เข้า3งวดที่4คำนวณได้6 9 0ออก1 9เข้า9งวดที่5คำนวณได้5 8 9ออก0 5เข้า5งวดที่6คำนวณได้2 5 6ออก5 6เข้า6งวดที่7คำนวณได้5 8 9ออก1 8เข้า8งวดที่8คำนวณได้1 4 5ออก1 4งวดนี้คำนวณได้ตามนี้วิธีคำนวณ หลักร้อยคือ5บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือ4บวกด้วยร้อยท้าย3ตัวครั้งที่2คือ9ก็เป็น5บวก4บวก9ก็จะเป็น18ใช้8ตัวเดียว8บวก3ตัวที่1ก็จะได้11ใช้1ตัวเดียว ตัวที่2บวก1 1บวก1ก็จะเป็น2ได้8 1 2งวดนี้เป็นงวดที่9นะครับได้8 1 2งวดประจำวันที่1มิถุนายน64แล้วเรามาดูการรวมสูตรทั้ง3สูตรหลักหน่วยจะได้เลขอะไรมาดูกันต่อนะครับ ครับมาดูต่อนะครับหน่วยล่าง3สูตรนะครับ3สูตร ครั้งที่1ครั้งที่1ดูนะครับสูตรที่1สูตร2สูตร3หน่วยล่างชนกันที่9ออก39เข้า9ครั้งที่2สูตรที่1สูตร2สูตร3ชนกันที่3ออก73ครั้งที่3สูตร1สูตร2สูตร3ชนกันที่9ออก19สูตรที่4สูตร1สูตร2สูตร3ชนกันที่5ออก05 สูตรที่5ครั้งที่5สูตรที่1ได้ สูตรที่2สูตรที่3ชนกันที่6ออก5 6นี่ครั้งที่6สูตร1สูตร2สูตร3ชนกันที่8ออก1 8ต่อไปครั้งที่7สูตร1สูตร2สูตร3ชนกันที่4ออก1 4มาดูงวดนี้กันครับงวดนี้นะ งวดที่8แล้วสูตรที่1 2 3 5ที่เราคำนวณกันสูตรที่2ได้0 1 2สูตรที่3ได้8 1 2ทั้ง3สูตรชนกันที่2นะครับชนกันที่2ทั้ง3สูตรนะครับ ทั้ง3สูตรชนกันหลักหน่วย3สูตรได้แก่เลข2 2แล้วก็มี1ชนกัน2สูตรอาจจะเป็นตัวรองได้นะครับตัวรอง เด่น2รอง1นี้เรามาดูการจับคู่ระหว่าง10กับหน่วย ครับเรามาดูนะครับหลักหน่วยของเราเรามาเขียนไว้เนี่ยหลัก10เราได้แล้วหลักหน่วยเด่นสุดคือที่เราคำนวณได้คือ2ตัวรองคือ1นี่คือตัวเด่นสุด ที่เราคำนวณได้นะครับ จากสูตรเด่น ที่ชน3สูตรมี2รอง1คือชน2สูตร โอเคดู การจับคู่ของเรา สรุป1มิถุนายน64 10ล่างเด่นสุด มี6กับ7รอง5กับ8หน่วยล่างเด่นสุดคือ2รองคือ1จับคู่ก็จะเป็น6 2 7 2คู่นี้คือคู่เด่นสุดนะครับคือ6 2กับ7 2มาดูตัวรองกันรองไว้นะครับตัวรอง ก็คือตัวที่1ตัวรองนะครับรองไว้ รองก็จะเป็น6 1ต่อไปก็7 1ต่อไปก็5 5 2ต่อไปก็5 1 แล้วก็82ต่อไปก็81ชุดเด่นสุดเอาเน้นนะครับเน้นอันนี้ให้เน้น เน้นเน้นนะครับเน้นเด่น ชุดเด่นสุดนะครับเด่นสุดผมฟันไปที่62กับ72ท่านอย่าลืมเน้นเน้นนะครับ62กับ72 62 72ตัวเด่นเสร็จแล้วมาดูตัวรองตัวรองมี61 71 52 51 82 81นี่คือชุดรอง ทั้งหมดนี้คือการคำนวณจากสูตรที่ผ่านมา ตัวเด่นของเราได้62กับ72ผมฟันธงให้ตัว2ชุดนี้นะครับเด่นเด่น62 72นี่เป็นเพียงแนวทางนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ สรุปเน้นๆนะครับล่างเน้นไปที่62กับ72ตัวรองมี6 1 7 1 5 2 5 1 8 2 8 1ขอทุกท่านโชคดีตัวเน้นผมเน้นให้ตัวนี้กับตัวนี้เน้นๆนะครับนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณที่กดติดตามนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ